ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลมีแคมเปญดีๆมาฝากพี่ๆอีกแล้วนะคะนี่สำหรับเจ้าตัว Benz GLC สี่สิบสาม Coupe คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะวิ่งเพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะและที่สำคัญนะคะซื้อรถกับ The One มี warranty แถมให้แน่นอนอ่าเดี๋ยวเปิ้ลพามาชมนะคะว่าความสวยทั้งภายนอกภายในเนี่ยจะสวยเป๊ะระดับนางฟ้าแค่ไหนนะคะพามาชมนะคะรายละเอียดทั้งภายนอกภายในของเจ้า Benz GLC สี่สิบสาม คันนี้นะคะตัวนี้เป็นตัวหน้า facelift แล้วอ่าตัวล้อก็เป็นลายตัวใหม่ด้วยนะคะชุดแต่ง เอ เอ็ม จี รอบคันเลย เดี๋ยวพาไปชมด้านในกันนะคะนี่เบาะด้านในเป็นเบาะหนังนะคะสลับกับด้ายแดงแบบนี้โอ้เบาะสวยตึงเปี้ยเลยค่ะพี่ๆนะคอนโซลด้านในนะคะจะเป็นเหมือนลาย Kevlar เนี่ยเคลือบเงาแบบนี้ทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นส่วนฟังก์ชันตรงนี้นะคะมีให้ค่อนข้างครบถ้วนเลยนี่หน้าจอเป็นแบบดิจิตอลนะคะเดี๋ยวไปชมเบาะด้านหลังกันค่ะนี่เบาะด้านหลังนะคะค่อนข้างตึงอยู่เลยสวยเป๊ะเลยค่ะแทบไม่มีคนนั่งเลยอ่ะดูดิดูสปอร์ตมากเลยนะคะเพราะว่าเนี่ยตัวสาย belt เป็นสีแดงแบบนี้เดี๋ยวไปชมที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันโอ้โหค่อนข้างกว้างมากๆเลยค่ะดูดิสามารถวางถุงก๊อฟได้นะพี่ๆเพราะว่าเบาะตรงนี้นะคะสามารถพับลงไปได้อีกดูดิกว้างจริงๆใส่ถุงก๊อฟได้เลยอ่ะอ่าตัวด้านหลังนะเป็นฝาท้ายแบบนี้นี่ตัวรุ่นนะคะนี่ เอ เอ็ม จี ที่สำคัญนะคะนี่ท่อคู่นะคะด้านหลังท่อออกจริงด้วยนะคะเดี๋ยวไปชมฝั่งคนขับกันบ้างค่ะบอกฝั่งคนขับนะคะสวยเดิมดูดิแทบไม่มีริ้วรอยเลยฟังก์ชันต่างๆนะคะมีมาให้ครบถ้วนเลย Paddle Shift ก็มีมาให้นะคะเดี๋ยวไปชมว่าเลขไมล์เท่าไหร่นี่เลขไมล์นะคะห้าหมื่นสามพันโลโอ้โหไมล์น้อยนะดูดิพี่ๆสภาพรถเนี่ยซันรูฟก็มีคันนี้มี ambient light มาให้ด้วยนะคะอ่ะจากราคาเดิมนะคะเราตั้งขายที่ สามล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทโอ้เดอะวันทางเราเนี่ยจัดโปรโมชั่นจุกๆอีกแล้วค่ะเหลือเพียงแค่ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับเจ้า GLC สี่สิบสาม Coupe คันนี้นะคะโอ้ ซื้อกับ The One วันนี้นะคะ เรามีแถม warranty ให้นะคะ สาม ปีหรือ หกหมื่น โลนะแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ warranty ที่เราแถมไปให้ลูกค้านะคะ ซ่อมศูนย์เบนซ์ด้วยนะคะ นี่ ซื้อกับเรานะคะ นี่ มีเล่มครบพร้อมโอน มั่นใจได้เลยค่ะ เอกสารครบถึงมือ ตรวจสอบได้ชัดเจนนะคะ เช็คประวัติเข้าศูนย์ก็ได้อ๋อซื้อสดไม่มีเก็บแวตค่ะ เพราะทางเรานะคะ ซื้อรถกับเจ้าของเดิมโดยตรง ประวัติค่อนข้างชัดเจน ดูสิพี่ๆ สวยหล่อแบบนี้ ราคาก็เร้าใจแบบนี้ พี่ๆท่านใดหาอยู่ รับรองไม่มีเสียเวลาแน่นอนนะคะ แล้วก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจเดี๋ยวเปิ้ลทิ้งเบอร์ทิ้งรายละเอียดไว้ทางด้านล่างนะคะ